สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมา ป้อนทุเรียนนะครับสามหนุ่มครับทุเรียนนะครับหวานๆนะครับ มาลุ้นกันว่า จะทานเป็นกันหรือเปล่านะครับเชือกแรกจอกานะครับ ผมเห็นทุเรียนจะทำยังไงเนาะอ่ะสวัสดีครับสวยๆเลยนะครับผม ครับผมหน่อย อ่ะโชว์ก่อนโชว์ก่อนนะอยากโชว์นะครับเห็นทุเรียนอยากโชว์เลยนะครับเอาหนึ่งสอง อืดโอ้โหเอาอีกทีอีกทีเร็ว อ่ะโชว์อีกทีหนึงเร็วโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอาดูดูดู ฮึบ โอ้โหนะครับ นี่นะให้คนละเม็ดคนละเม็ดนะครับ ทุเรียนนะครับ เอาวันนี้สวยก่อนขอเสียงหน่อยเสียง เสียง อ่ะ เอา อ่ะเอาอีกเม็ดหนึงอ่ะ เดี๋ยวแบ่งพี่ๆด้วยพี่ๆด้วยอ่ะ อืม กินเป็นอยู่นะครับ อร่อยอร่อยหวานๆเลย ได้อยู่ได้อยู่ เอาไปแบ่งพี่ๆด้วยนะครับนี่เหลือคนละ2 เม็ดนะครับพี่ๆจอกาได้ไป4 เม็ด3-4 เม็ดนะ ถูกใจไหม ถูกใจไหมครับเอาขอเสียงหน่อย เสียงหน่อยเสียงหน่อย โอ้โชว์อย่างเดียวนะครับโชว์แล้วได้กินนะครับเอาอื้ออื้ออื้อโอ้ไหวไหวเอาสักเม็ดสักเม็ดอื้อ อื้อ อื้อ อร่อยอร่อยเดี๋ยวให้พี่ๆด้วยพี่ๆด้วยให้พี่ด้วย เดี๋ยวเองจะเหมาหมดนะครับนี่ให้พี่คนละ2 เม็ดนะครับแล้วก็ให้พี่ๆเลยนะครับ พี่ใหญ่นะครับต่อด้วยพี่ใหญ่นะครับ อะไรนี่อะไรนี่ทำยังไงโอ้โหเอาสวยๆหน่อยเอาดีสวยหน่อย เจ้าขาสวยๆหน่อย สวยก่อน สวยหน่อยเอ้ยเสียงดังๆหน่อย เสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียง โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวให้ก่อนให้ก่อน นะ ชอบใจชอบใจ อร่อยอร่อย เอาออกมา <laughs> ไม่กินแล้วเอาออกมาคือกินไปแล้วนะครับ นี่ให้พี่น้ำโชคพี่น้ำโชคน้ำโชคด้วย มันก็อยากกินนะครับ อ่ะเราไปหาพี่น้ำโชคนะครับ อีกเชือกหนึ่ง อันนี้ทำอะไรได้บ้างนี่ ทำอะไรได้บ้างนี่ ไหน ขอเสียงหน่อย ไม่ดังเลยไม่ดังไม่ดังดังๆหน่อยเสียงหน่อยเสียง เสียงเสียงหน่อยเสียงหน่อย อื้ออื้อหิวแรงหิวแรงเสียงเสียงก่อน อื้ออื้อหิวแรงเฮ้ย หิวแรงหิวแรงเนี่ย คนละ2 เม็ดนะครับพี่ๆนะครับ โอเคนะครับทานเป็นกันทุกเชือกนะครับ ทุเรียนหวานๆนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณแม่ลีลาวดีนะครับที่สั่งทุเรียนมาให้น้องๆนะครับผม3 ลูกนะครับก็แบ่งให้ควานด้วยนะครับแล้วก็ให้น้องๆด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคุณแม่นะครับผมคุณแม่ลีลาวดีนะครับที่เมตตาน้องๆนะครับสั่งทุเรียนมาให้นะครับ น้องๆก็ได้ทานกันแล้วนะครับควานก็ได้ทานนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ หมดแล้วหมดแล้ว